แม่เก้าเหนือแผ่นดินไทย พระเมตตาแผ่ไพศาลทั่วลา ทุกยามเมื่อเห็นพระกรุณากลั่นออกมา ด้วยรักแห่งมารดาไทย แม่หลวงของชาติผู้ประดับใจปวงชน ทรงสอนให้รู้ถึงความอดทนและเมตตา แม่สร้างทางให้คนไทยเดินด้วยศรัทธา ให้แผ่นดินงามด้วยพระฤทัย ขอกราบถวายอาลัยด้วยหัวใจภักดี รำลึกพระคุณนี้สุดจะพรรณนา พระองค์คือแม่ของแผ่นดินนิรันดร์ สถิตในใจลูกไทยทั่วลา ขอจงเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยเกียรติศรี
ฟ้าร้องเพลงแห่งความคิดถึง ดอกไม้นิ่งฟัง เสียงแห่งความภักดี ทุกดวงใจยังเปล่งวาจา แห่งความรักนี้แด่แม่ผู้ทรงเป็นดวงประทีปแห่งแผ่นดิน
ขอกราบถวายอาลัยด้วยหัวใจภักดี รำลึกพระคุณนี้สุดจะพรรณนา แม่ยังอยู่ในฟ้าและใจทุกดวง ส่องแสงสว่างบนพื้นแผ่นดินไทย ตราบนิรันดร์ แม่ของแผ่นดินจะอยู่ในใจเราตลอดไป
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเดี๋ยวตอนนี้เด็กๆยืนอยู่บนเวทีขยับขึ้นมาบันทึกภาพนะคะ แถวที่3ยืนขึ้นก็ได้นะลูกแถวสุดท้ายนักเรียนยืนขึ้นเลยค่ะ
ปกครองถ่ายรูปบุตรหลานนะคะ
บันทึกภาพพร้อมกันนะคะ1 2 3ยิ้มมองกล้องคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆยังตกใจอยู่นะ